So today I'm going to uh, Longan Farm. It is not far from my village, just next village. So my nephew take me there on motorbike. Show you when we get there. วันนี้จะพาไปเที่ยวสวนลำไยนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่บ้านหนองใหญ่ ไม่ไกลจากบ้านตัวเองเท่าไหร่ น้ำสางใหญ่ สมัยแต่ก่อนเคยมาตักน้ำกินที่นี่ค่ะเพื่อนๆ สมัยเป็นเด็ก แต่ก่อนไม่มีน้ำประปา เคยมาหาบน้ำกินที่บ้านนี้อุ้ยบักม่วงพี่น้อง สอนบักม่วงปีนี้ Lots of mango this year. Everywhere they have a lot of uh, mango. And this one. โอ้เขาสิไปไหนบ่ล่ะเกฟ
เอออันนี้เขาให้เฮ็ดขยายหม้องทาง
อ๋อเขาเสียทางไงเดี๋ยวไป take a picture
บ่ตาย
อ๋อน้องประจำหมู่บ้านเพิ่นตินี่
เอออันนี้ก็ได้ประมาณ
They make a new road about
อะไรเนี่ย
Oh, it's a beautiful flower เฟื่องฟ้า they call เฟื่องฟ้า
บ่หลาย
flower. As you can see by here is tobacco. That's tobacco plant.
นั่นแหละ
Oh, that is. Oh, I can see it. That's a flower. I live here on second down in my village. So we come today.
มาถึงแล้วสวนลำไยค่ะเพื่อนๆดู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 ดกมากๆเขาเฮ็ดอีหยังนำนั่นน่ะโอ้ยงามขนาดพี่น้องบ่เคยรู้บ่เคยเห็น อยู่ข้างๆร้านที่เขาขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ ถ้าตรงไปก็สิเป็นบ้านโนนเข่งบ้านน้องม่อน That's uh, the shop that they sell the building stuff. Here we are. We're gonna see the owner now. เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้องมันดกคักแน่ Look at this. โอ้ย พี่น้องเอ้ย
กล้วยโจนาแน่
ข่อยเหลือใจข่อยสะอ้อนหมากลำไยเพิ่นแหม
เออ อืม
Look at this.
ก้มเด้อก้มเด้อ
เออ
ตำหัวไหน
จ้า
หน้าละเท
Uh, Grandma take me around the
หน้าเท กูเท
farm.
ตายาวตัว
เออ ขอบคุณหลายๆค่ะ
อืมไว้เงาตัวตัวนี้ก่อนเด
ก่อนอีเตือกฮะ
ฮะ
ก่อนอีเตือก
เจือก
เออ ก่อนอีเตือกแซมให้เทินไม่โดน
นกก็สงเสียมีบ่
เออ ผู้แม่น ผู้แม่น อันนี้เนอะนกกระทมพวกไว้นี่
เทละนกนกเจือกไทยบ่
And this uh Longan farm and they do tobacco. This tobacco leaf and that's how they harvest it. ลงไปท่าได้บ่นี่ This what it look like. Tobacco. I used to see this when I was little, but I haven't seen it before until now. I see somebody start back to this business again. Before in my village, uh, people they grow their own tobacco. สวัสดีค่ะ <laughs> ขอทายหน่อยเด้อค่ะ อันนี้เฮาเก็บเอาไปตากไว้จักมื้อเฮาจั่งได้ได้เอาไปขายนะแหม
ประมาณสิบกว่ามื้อ
สิบกว่ามื้อจะปลูกจักเดือนนี่จั่งได้เก็บนี่
แม่น เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง Tobacco they plant for one month and then they harvest it and then they go to dry it like that first and then they send to the factory. เขาให้กิโลเท่าไหร่คะ
มันเป็นตามเกรด เกรดเฉลี่ย
เกรดเฉลี่ย
เป็นตามเกรด เกรดตั้งแต่เฉลี่ยตั้งแต่กิโลละสี่สิบถึงร้อยยี่สิบห้า
อ๋อ one kilo about they go by grade. If the low grade is forty baht up to until one hundred twenty-five baht per kilo. They plant for one month and then they harvest it. เฮ็ดเองบ่นี่บ่มีลูกน้องบ่
บ่
บ่ <laughs> It's a family business. It's what it look like, this leaf.
And that's how they harvested. อู้เพิ่นชำนาญขนาดเลยเบิ่งแหน่ปลูกหญ้าเส้นได้นี่พี่น้อง อันโรงงานเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นเส้นเองบ่
โอ้โหเพิ่นจะเอาไปเป็นเองเป็นหละไปส่งนอกเพิ่นบ่ได้
อ๋อไปส่งนอก
แม่น
เขาเฮ็ดไปเส้นอ๋อ งามขนาดเลยเนาะ จะใส่ปุ๋ยอยู่บ่นี่
ปุ๋ยบริษัท
ปุ๋ยบริษัทบ่ Yeah, they have fertilizer from the factory. จักไร่นี่ปลูกนี่แหม
อันนี้สองไร่
สองไร่รายได้ดีบ่อ้าย
บ่บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอดสองไร่ดีดอก
รายได้ดีบ่หรือว่าพออยู่ได้เนาะ
ก็พออยู่ได้อยู่
เนาะ
อืมหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเราจักเฮ็ดหยัง
อ๋อ
บ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไป
เออก็ดีอยู่ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
แม่น
They plant it after harvest harvest rice, you know, after rice finish. So they do this only one month they can uh, harvest it like this, and then when the rice season, so they have to uh, pull this off and then they're planting rice by here again. Only after rice finish. Now I'm gonna take you to see longan. ไปเบิ่งลำไยกันเด้อ
เออ
ขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้เป็นยาสูบเด้อพี่น้องเด้อแต่กี้เคยเห็นสมัยเด็กน้อยเพิ่นเอาอัน เพิ่นเอาอัน ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกกินเองเฮ็ดเองนะ เดี๋ยวนี้เขาก็ปลูกขายหลังเกี่ยวข้าวเขาก็เฮ็ด โอ้ยข้อยออนซอนหมากลำไยเจ้าแท้เจ้าคือปลูกได้งามแท้ข้อยเอามาปลูกตั้งสิบต้นมันตายหมดแหม เจ้าใส่
อยู่ไสจะอยู่บ้านใด
บ้านโพดนี่นะ
บ้านโพด
เออ คนบ้านโพดนี่ล่ะใกล้ๆแต่ข้อยบ่เคยรู้ว่าเจ้ามีสวนลำไยอยู่นี่ข้อยมาบ้านทุกปีข้อยก็บ่เคยเห็น <laughs> ข้อยเห็นหมู่เพิ่นมาอั่นลงเฟซมื้อนั้นละข้อยเลยรู้นะ
พูนเราไปทางไปตกทางพูนทางพูน
จ้า นี่เด้อสวนลำไยพี่น้องอยู่บ้านหนองใหญ่เด้อ บ้านหนองใหญ่อำเภอ Uthumphon Phisai จังหวัด Sisaket พี่น้องเบิ่งแหน่ต้นนี้แห้งดกคักพี่น้องเอ๋ยโอ้ยอ่อนซ่อนเหลือใจคัก And this mango. Look at this. Everywhere. Mango, longan. You this the way come from Uthumphon Phisai. You keep coming, you will see this side and you will see Longan Farm. And that's a shop seller building stuff. They have different stuff in there, so you can buy. And this is Longan Farm.
I show you on this side. My camera is overheat early on, so I have to use my phone instead. So now it's okay to record again. นี่คือบ้านหนองใหญ่นะคะ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองห้าง อำเภอ Uthumphon Phisai จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ถ้าใครมาจากอุทุมพรก็ตรงมาจากบ้านคำแพงได้เลยนะคะ ตรงมาเรื่อยๆ จนเห็นป้ายนี้ก็จะเห็นนะคะฟาร์มต้นลำไยก็จะอยู่ข้างๆถนนเนี่ย ยังไงก็ไม่พลาดนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวหรือผ่านมาแถวอุทุมพรช่วงหน้าที่มีผลไม้ ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ ถนนก็สะดวกสบายค่ะ มาง่าย บ้านของผู้ไทยนี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ อยู่บ้านพงพรดอยู่หมู่บ้านถัดไปนี่ค่ะ เขาก็ทำยาสูบด้วยค่ะ This is tobacco. The dry it like this first until it's completely dry and then they send to the factory. Okay, it's my nephew. He the one who take me to the farm. That's the cow.